นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ อิโตปรังสักกจังธัมโมโสตโพติ ขอโอกาส ท่านพระอาจารย์อนันต์ท่านพระอาจารย์สมชาย สวัสดีเพื่อนสาธมิกทุกท่าน เจริญพรญาติโยมทุกคน วันนี้ก็ เป็นวันที่สามแล้วเนาะแป๊บเดียวผ่านมาสองวันแล้ว ก็ รู้สึกดีใจได้เห็นญาติโยม หน้า เดิมๆได้กลับมา ปฏิบัติธรรมร่วมกันแล้วก็รวมถึง หน้าใหม่ๆด้วย ทั้งที่วัดเองแล้วก็ใน ทางบ้านนะ ก็ เพิ่งทราบว่าต้อง ให้ธรรมะเช้านี้เมื่อเมื่อวานนี้ตอนเย็น ก็คิดอยู่ว่าจะพูดอะไรดีเพราะว่า ทุกๆอย่างทั้ง หลวงพ่ออนันต์ท่านก็สอนหมดแล้วนะวิธีปฏิบัติตั้งแต่วันแรกว่าวิธีทำจิตใจ ให้สงบด้วยการเจริญสติอยู่กับพุทโธหรือว่า อยู่กับ การนับตัวเลขนะหายใจเข้าหายใจออกนับหนึ่งหายใจเข้าหายใจออกนับสองเนี่ยท่านก็สอนไปหมดแล้ว ก็ ก็คิดว่าญาติโยมทุกคนก็รู้วิธีปฏิบัติกันแล้วแต่ทีนี้ เรา ปฏิบัติกัน เพื่ออะไรนะ อย่างหนึ่งก็คือเพื่อสร้างภูมิต้านทาน เวลาที่มีความทุกข์เกิดขึ้นในใจเรา ช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยก็น่าจะเป็นช่วง จังหวะชีวิตเนาะที่ เริ่มมีผู้ใหญ่ในชีวิตเนี่ย เสียชีวิตไป ทั้งที่เป็นญาติเราเองทั้งคนรู้จัก พ่อแม่ของเพื่อน หรือโยมอุปถากที่วัดเองเนี่ยก็ก็มีที่เสียชีวิตไป ก็ทำให้ เนื่องจากมี ผู้เสียชีวิตนะเราในฐานะที่มีความเกี่ยวข้องก็ต้องไปร่วมงาน ก็ทำให้ได้สังเกตว่า คนที่ มีการ ฝึกหัดปฏิบัติกับคนที่ไม่ได้ปฏิบัติเนี่ย ก็จะสามารถรับมือกับความทุกข์ได้ต่างกัน คนที่ได้รับการฝึกหัดปฏิบัติมาเนี่ยเมื่อมีความทุกข์เกิดขึ้นในใจอย่างเช่น มีความพลัดพรากจากผู้ที่เป็นที่รักนะ ก็จะสามารถทำใจได้ ถึงแม้จะมีความเศร้าเสียใจอยู่บ้าง แต่ก็ สามารถที่จะรับมือกับมัน นะในขณะที่ คนที่ไม่ได้รับการฝึกแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เวลาเกิดอุบัติเหตุหรืออะไร คนที่เป็นที่รักเนี่ยจากไป อย่างกระทันหันเนี่ยก็จะรับ มือกับความทุกข์ได้ยาก นะ อย่างยกตัวอย่าง อย่างเช่น พระนางวิสาขามหาอุบาสิกาเนี่ย ถึงแม้ท่านจะเป็นพระโสดาบันเนี่ย แต่ว่าเมื่อหลานรักของ ท่านเสียชีวิตลงกระทันหันเนี่ย ท่านก็ยังมีความทุกข์ยังร้องไห้เสียใจ แต่ว่า ก็สามารถที่จะรับมือได้เมื่อพระพุทธเจ้า ได้กล่าวเตือนสติครั้งเดียว พระนางก็สามารถที่จะทำใจได้ ในขณะเดียวกันในสมัยพุทธกาลก็มี คนที่เสียสติจากความทุกข์ใจเนาะ เอ่อเป็นพระ เถรีเป็นเป็น ภิกษุณี ก็มีสองคนด้วยกันที่ที่ที่เป็นเรื่องที่ มีบันทึกไว้ ก็คือองค์แรกก็คือ พระนาง กีสาโคตมี เมื่อลูกของนางเสียชีวิตลงเนี่ย นางทำใจไม่ได้ ก็อุ้ม ศพของลูกเนี่ย เที่ยวไป ขอวิงวอนให้คนช่วยว่าคืนชีวิตให้กับลูกของนาง ร้องไห้อุ้มไปจน ทุกคนก็ต่างพากันรังเกียจเนาะ จน ไปถึงสำนักของ พระพุทธเจ้าที่วัดเชตวัน พระพุทธเจ้านางก็เข้าไปขอให้พระพุทธองค์ทรงช่วย ด้วยญาณของพระองค์เนี่ยท่านก็เห็นว่าจะต้องให้ นางเนี่ยได้สติกลับมาก่อนก็เลยบอกว่าได้เดี๋ยวเราจะช่วยเอง เธอจงไปขอเมล็ดผักกาดที่บ้านที่ครอบครัวที่ไม่เคยมีคนเสียชีวิตมาก่อน นางก็ดีใจมากว่าโห พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นพระสัพพัญญูเนี่ยต้องสามารถที่จะช่วยได้แน่นอน ก็รีบ ออกไป อขอเมล็ดผักกาด ไปบ้านไหน ก็ทุกคนก็ยินดีที่จะให้แต่ นางก็ก็ถามว่าที่บ้านนี้ครอบครัวนี้เคยมีคนตายหรือเปล่า ทุกบ้านก็บอกว่า พ่อฉันเพิ่งตายไป แม่ฉันตายไปปีที่แล้ว พี่ชายน้องชายพี่สาวน้องสาวตายไป จนกระทั่งเย็นเนี่ย นางก็เลยเริ่มได้สติขึ้นมา ก็เลย ยอมที่จะ เอาร่างของลูกชายเนี่ย ไปไว้ที่ป่าช้าแล้วก็เข้าไปกราบ พระพุทธองค์ ขอธรรมะท่านก็เทศนาจนนางได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วก็ขอบวชเป็นภิกษุณีนะ อีกองค์หนึ่งก็คือ นางปตาจราเถรี อันนี้นี่ ยิ่งทุกข์หนักเข้าไปใหญ่เลย มีลูกชายสองคน ลูกชายคนที่สองเนี่ยในสมัยอินเดียโบราณเนี่ยก็คือเวลาจะคลอดลูกเนี่ยก็ต้องกลับไปคลอดที่ที่บ้านของตัวเองบ้านของพ่อแม่ฝ่ายหญิง ก็กำลังเดินทางกลับไป สามีตามมาเจอ ก็ปรากฏว่ามีฝนตกหนัก สามีก็จะไปหาที่กำบังทำที่กำบังให้ปรากฏว่าโดนงูกัดตาย นางตามไป เพิ่งคลอดเสร็จนะ ก็ตามไปเจอสามี นอนเสียชีวิตอยู่ ก็เศร้า ครั้งหนึ่งละ ทีนี้ก็เลยคิดว่าอ๋อสามีเราก็เสียแล้วเรากลับไปพึ่งพ่อแม่แล้วกัน ก็ระหว่างเดินทางกลับต้องข้ามแม่น้ำฝนก็เพิ่งตกหนัก ทีนี้ก็เลยบอกว่า บอกกับลูกชายคนโตว่าให้รออยู่ที่ฝั่งนี้นะเดี๋ยวแม่จะข้ามไปก่อน แล้วเดี๋ยวจะกลับมารับ ก็ พอข้ามไป แล้วก็วางลูกชายคนเล็กที่เพิ่งคลอดเนี่ย ตัวเล็กๆเลย ไว้แล้วก็กำลังข้าม กลับมาจะมารับลูกชายคนโต ปรากฏว่ามีเหยี่ยว เห็นเด็กตัวเล็กๆก็คิดว่าเป็นก้อนเนื้อก็โฉบลงมาเอาลูกชายคนเล็กไป นางก็ตกใจมากร้องเอะอะโวยวายโบกมือ ลูกชายคนโตก็คิดว่าแม่เรียกก็เลยเดินลงน้ำไปปรากฏถูกน้ำพัดไปอีก หายไปกับตาเสียชีวิตพร้อมกันสองคนเลย นางก็ เสียใจเป็นครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วนะ พอกลับไปถึง เมืองที่ที่ตนเองอยู่ บ้านของพ่อแม่เนี่ย ปรากฏว่า เมื่อวานนี้ฝนตกหนัก เอ่อบ้านก็เลยพังลงมาทับพ่อแม่กับพี่ชายเสียชีวิตปรากฏ ไม่เหลือใครเลยในชีวิตนี้ตายหมดเลย นางก็เรียกว่าเสียสติไปเลย จนเหมือนกลายเป็นคนบ้าเนาะเดินผ้าผ่อนหลุดเอ่อ เดินเปลือยกายเที่ยว เอ่อขอให้คนช่วย จนมาถึงสำนักของพระพุทธเจ้าที่วัดเชตวันเหมือนกัน พระพุทธเจ้าด้วย ญาณของพระองค์เนี่ยแล้วก็ด้วยพุทธานุภาพนะท่านแค่กล่าวเตือนสติว่า น้องหญิงเธอจงมีสติเถิด จากการที่เป็นคนเสียสติอยู่ก็เกิดได้สติขึ้นมา พระพุทธเจ้าก็ตรัสเทศสอนเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ การละความทุกข์ จากความ พลัดพรากจนนางก็ได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วก็ขอออกบวชเป็นภิกษุณีจนได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในชาตินั้นเหมือนกัน เนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า เวลาที่ เวลามีอารมณ์ เสียใจมากระทบจิตใจเราเนี่ย เราก็ต้องมีภูมิคุ้มกันการที่พวกเรามาปฏิบัติธรรม ที่เราทำกันอยู่เนี่ยก็มาเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันเนาะ เอ่อ อย่างเพิ่งเมื่อคืนเนี่ย ก็มีเอ่อเพื่อนรุ่นพี่ หลังจากทำวัดเย็นเนี่ยนะกลับมาที่กุฏิก็มีเพื่อนรุ่นพี่โทรมา ก็เล่าว่า เอ่อพี่สาวเนี่ย เอ่อเป็นมะเร็ง แล้วก็ลามไปที่ปอดแล้วตอนนี้ปอดก็เป็นฝ้าไปหมด อ่า ก็ ถามว่าควร ด้วยความที่ รุ่นพี่คนนี้ก็เป็นเป็นผู้ที่มีมีธรรมะในใจนะ ท่านก็ บอกว่าเราจะ ทำบุญอะไรยังไงบ้างก็โทรปรึกษากัน ก็เนี่ย ปุ๊บปั๊บก็ได้ข่าวอีกแล้วว่ามีมีผู้ที่ป่วยผู้ที่ ก็มีโอกาสที่จะเสียชีวิตอีกนะ ทีนี้เรานึกย้อนกลับมาที่ตัวเราเนี่ยถ้าเกิดเรามี ผู้ที่ผู้ที่เรารักเนี่ยที่จะเสียเนี่ยเรา ทำใจได้หรือเปล่าหรือว่าถ้าเป็นตัวเราเองล่ะ ทุกคนก็ รักตัวกลัวตายเนาะ เราถ้าเวลาถึงเวลาที่เราจะตายจริงๆเนี่ยเราจะทำใจได้ไหม ก็ เป็นเหตุให้ เราต้อง ฝึกที่จะเจริญสตินะ อย่างที่บอกไป ภาษาไทยเนี่ยคำว่า เวลาเสียสติเนี่ยก็เหมือนคนบ้านะเพราะฉะนั้นเราจึงต้องหัน หมั่นฝึกหัดที่จะมีสติ ตลอดเวลา ทีนี้ เเวลาที่เรา มาเจริญสติเนี่ยอย่างหนึ่งก็คือ เราก็ต้อง ฝึกด้านปัญญาไปด้วย อ พอเรามีสติ จนจิตสงบแล้วเนี่ย เราก็มีโอกาสมา คิดพิจารณา เนาะ จริงๆมันไม่ใช่ว่าเราทำจิตสงบแล้ว ทำจิตให้สงบไปเลยแล้วเราสามารถที่จะมีปัญญา ตัดกิเลสออกไปได้ เราก็ต้องค่อยๆทำทีละนิดทีละหน่อยนะทำไปเรื่อยๆทุกวันนะเหมือนอย่างที่ หลวงพ่ออนันต์ท่านตอบปัญหาเมื่อคืนนี้เนาะ เรายังมีความเป็นตัวเป็นตนอยู่ ความเป็นตัวเป็นตนเนี่ยก็เป็น เหตุให้เราเกิดทุกข์การที่เรายึดมั่นถือมั่นในตัวตนเนี่ยเป็นเหตุแห่งทุกข์ แล้วเราจะ กำจัดความเป็นตัวเป็นตนได้ยังไง ท่านก็ว่า ให้ทำเรื่อยๆทำไปทีละนิดทีละหน่อยเหมือนเรา กระเทาะหินเนี่ยเอาเอาค้อน เอาสิ่วเนี่ยค่อยๆกระเทาะหินออกทีละนิดทีละนิดทีละนิดทุกวันนะทำทุกวัน สักวันหนึ่ง ภูเขาก็สามารถที่จะราบเรียบไปได้ อันนี้ก็ฉันใดก็ฉันนั้นเราก็ต้องมีความเพียรมีความอดทน ที่จะ เจริญสติ หรือแม้แต่ง่ายๆเนาะ อย่างที่เราทำกันอยู่ทุกวัน ในการมาปฏิบัติธรรมเนี่ย เราอาจจะเจอกับสิ่งที่เรา ไม่พอใจ คนนู้นทำอย่างนี้คนนี้ทำอย่างนั้น แม้แต่ตอนสวดมนต์เนี่ยนะ อาตมาก็ ตอนพรรษาน้อยๆนะ ก็มีส, สมัยก่อนเนี่ยก็คือว่าพระที่นำสวดมนต์ก็จะเป็นพระที่อาวุโสสูงสุดณที่นั้น บางวันหลวงพ่ออนันต์หลวงพ่อสมชายติดภารกิจท่านไม่ได้ขึ้นทำวัดก็จะมีองค์ที่รองๆจากท่านลงมาเนี่ย บางองค์ก็สวดมนต์เร็ว บางองค์ก็สวดมนต์ช้า เราก็มี จังหวะของเราที่เราเคยชินเนาะ หรือหรือบางองค์ก็ สวดเสียงสูงเสียงต่ำคีย์ต่างกันเนี่ย ก็ทำให้ เกิดความไม่พอใจขึ้นมาโกรธ เอ้ยทำไมท่านไม่สวดเหมือนอย่างที่หลวงพ่ออนันต์สวดจังหวะเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ บางทีก็ ออกเสียงพยายามลากเสียงให้ยาวให้อะไรอย่างเงี้ย ทำไปเอ่อ เรียกว่าด้วยด้วยความไม่รู้อะนะ ทีนี้พอ มีพรรษาสูงขึ้น เอ่อ เราเป็นคนนำสวดบ้างบางที่ไปไปที่สาขาไปที่อะไรอย่างเงี้ยนะมีคนสวด เสียงเพี้ยนบ้างสวดเร็วบ้างช้าบ้าง กลายเป็นเราก็รำคาญอีกว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่สวดตามเรานะ <laughs> ก็เพราะว่าความมีตัวมีตนนั่นแหละ อ่าทีนี้ ก็มีสติคิดขึ้นมาได้ว่าเออเราก็เคยเป็นแบบเขามาก่อนเอ่อเขาก็อาจจะคิดว่าเราสวดช้าไปก็ได้เขาก็เลยเร่งสวดให้เรารู้อะไรอย่างนี้ ทีนี้ พอเรา รู้อย่างนี้เราก็ไม่โกรธเขา เราก็ทำตามหน้าที่ของเรา เอ่อเราก็สวดไป ก็หวังว่าสักวันหนึ่ง คน พระรุ่นน้องหรืออะไรก็ก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้เหมือนกันว่าแบบอ่าก็ เราก็ทำตามหน้าที่ทำตาม ไม่ไม่ทำตามใจตัวเองนะ ละความเป็นตัวเป็นตนอย่างนี้เป็นต้น เพราะว่า ชีวิตนี้เนี่ย มันสั้น อยู่กันไม่ถึงร้อยปีนะ ส่วนใหญ่อยู่กันไม่ถึงร้อยปี แม้แต่ ถ้าถ้า ตามพระคัมภีร์เนี่ยเขาก็บอกอายุไขของคนเราตอนนี้เนี่ยเจ็ดสิบห้าปี นี่ตอนนี้อาตมาก็สี่สิบห้าแล้ว เหลืออีกสามสิบปีเองผ่านมาเกินครึ่งชีวิตแล้ว ยังรู้สึกว่าตัวเองยัง ไปไม่ถึงไหนเลยก็ ต้องมีความเพียรมีความพยายาม มีความอดทนมาประพฤติปฏิบัติต่อ ก็ต้องเป็นผู้ไม่ประมาท เหมือนอย่างที่ หลวงพ่อสมชายเทศ ในบ่ายวันแรกนะ ว่า ถึงแม้เรามาปฏิบัติกันเนี่ยเราอาจจะมีความ ทุกข์บ้าง นะเจอกับสิ่งที่เราไม่ชอบใจ อาจจะเกิดความเมื่อยล้าความปวด เราก็ต้องอดทนเพราะว่าเรามีความสุข คือสวรรค์นิพพานเนี่ยเป็นที่หมาย ก็ นึกไปถึงว่าที่หลวงปู่ชา ท่านบอกว่า ให้เรา ฝึกแตกก่อนแตกตายก่อนตาย ก็ เพราะว่าชีวิตนี้เนี่ย ทุกคนต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายอยู่แล้ว ท่านก็ว่า ชาตินี้เนี่ยก็สละสักชาติหนึ่ง นะทิ้งผู้สาวสวยๆสักคนหนึ่ง ออกบวชตอนนั้นได้ฟังเทศกันนี้ ตอนก่อนบวชนะก็รู้สึกว่าโอ้มันมีกำลังจิตกำลังใจมากเลย ก็ก็เป็นเหตุหนึ่งให้ให้ ได้ตัดสินใจเพราะได้ฟังธรรมะครูบาอาจารย์เนี่ย ก็ คิดซะว่าเหมือนกับมันเป็นการลงทุนนะ การที่เรามีชีวิตเนี่ย มีชีวิตนี้เกิดได้เกิดเป็นมนุษย์นะได้พบพระพุทธศาสนาเนี่ยก็เรียกว่าเรามีต้นทุนมาอยู่แล้ว ตอนสมัยเรียนเนี่ยเรียนบริหารธุรกิจนะเขาก็สอนเรื่องการลงทุนนะ เขาก็ว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ ลงทุนควร ตัดสินใจให้ดีก่อน การลงทุนอะไรประมาณนี้นะ การที่เรา ได้มา ประพฤติปฏิบัติอย่างนี้เนี่ยก็เรียกว่าเราได้มาต่อยอด ต้นทุนของเราเพื่อ ชาติต่อๆไปเราก็จะได้มีต้นทุนนะบางคนไม่มีไม่มีต้นทุนมา ถึงได้มาเกิดเป็นมนุษย์ก็จริงอาจจะไม่ได้พบพระพุทธศาสนาหรือพบพระพุทธศาสนาก็ ไม่ได้มีศรัทธาที่จะประพฤติปฏิบัติ เพราะฉะนั้น ญาติโยมที่มา ประพฤติปฏิบัติด้วยกัน นะในในในครั้งนี้เนี่ย ก็ เรียกว่าเป็นผู้ไม่ประมาท ก็อาตมาก็ขอเป็นกำลังใจนะ ให้กับญาติโยมให้ มี สติ มีสมาธิมีปัญญาเพื่อที่จะรู้ธรรมเห็นธรรม ยิ่งยิ่งขึ้นไปก็คิดว่า ได้แบ่งปัน ประสบการณ์พอสมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ นะ